สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอครูสองในรูปแบบคลิปวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะสำหรับวันนี้ครูสองจะพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยค่ะ พัฒนาภาษาไทยเล่ม 5 นะคะ หลังจากที่เด็กหยิบเล่มนี้ขึ้นมาแล้วครูสองก็จะให้เด็กๆนะคะ เปิดขึ้นมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ 36 ค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันนะคะ แผนที่ประเทศน่ารู้ ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโยงภาพ เพื่อนชาวอาเซียน ไปหาประเทศให้สัมพันธ์กัน และระบายสีภาพแผนที่ให้สวยงาม เรามาดูประเทศแรกกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆ ประเทศนี้ค่ะ ประเทศไทย ให้เด็กๆนะคะ โยงหาแผนที่ประเทศไทยเลยนะคะเด็กๆมาโยงพร้อมๆครูสองเลยนะคะ หลังจากที่เด็กโยงแล้วเรามาดูประเทศต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ประเทศนี้นะคะ กัมพูชาค่ะ กัมพูชา เรามาหาประเทศแผนที่ประเทศกัมพูชากันนะคะ เด็กๆเจอหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้วเด็กๆลากพร้อมครูสองเลยนะคะ และประเทศสุดท้ายนะคะ ชุดแบบนี้ก็คือประเทศเวียดนามค่ะ เด็กๆมาหาแผนที่พร้อมครูสองเลยนะคะ เจอหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้ว เด็กๆลากพร้อมครูสองเลยนะคะ หลังจากที่เด็กลากเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้ครูสองด้วยนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อย หลังจากที่เด็กทำที่หน้า 36 เสร็จแล้วนะคะ ครูสองก็ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่ 37 ค่ะ หนูรู้จักระวังอันตราย คำสั่ง ฟังคำคล้องจอง และเขียนคำตามรอยปะ แล้วระบายสีภาพที่ควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆมาอ่านคำคล้องจองพร้อมครูสองเลยนะคะ รู้จักระวัง ไม่พลั้งพลาดไป บาดเจ็บเสียใจ เล่นให้ดีๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ รู้จักระวัง ไม่พลั้งพลาดไป บาดเจ็บเสียใจ เล่นให้ดีๆ หลังจากที่เด็กฟังคำคล้องจองกับครูสองแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมเขียนคำตามรอยเส้นปะ และระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติให้ครูสองด้วยนะคะ เรามาทำพร้อมๆกันเลยดีกว่า เรามาดูรูปภาพที่ 1 กันเลยนะคะ ภาพนี้ค่ะ ภาพเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะกำลังนั่งไกวชิงช้ากันอย่างสนุกสนาน และค่อยๆไกว กับอีกหนึ่งภาพค่ะ เด็กผู้หญิงไกวเด็กผู้ชายอย่างแรงเลย จนเด็กผู้ชายเกือบตก เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าภาพไหนคือการเล่นที่เหมาะสมและควรปฏิบัติคะ เรามาตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าคือภาพ นี้ค่ะครูสองก็จะให้เด็กๆระบายสีภาพนี้เลยค่ะภาพที่ควรปฏิบัตินะคะ เรามาดูรูปภาพต่อไปกันเลยดีกว่า เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย ภาพแรกค่ะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังสไลเดอร์ลงมาเห็นไหมคะ แต่ภาพแรกนี้คือเด็กผู้หญิงรอเด็กผู้ชายไหมคะ ไม่รอเลยไม่รอเด็กผู้ชายให้เล่นเสร็จก่อนให้ไหลลงมาก่อนเด็กผู้หญิงก็ไหลลงมาเลยเห็นไหมคะ กับอีกหนึ่งภาพเด็กผู้หญิงรอให้เด็กผู้ชายเล่นเสร็จก่อนไหลลงมาก่อนแล้วมายืนรอข้างๆ หลังจากนั้นเด็กผู้หญิงถึงจะค่อยๆทำไมคะ ค่อยๆลื่นลงมา เด็กๆคิดว่าสองภาพนี้ภาพไหนที่เด็กๆควรปฏิบัติคะ มาเฉลยพร้อมๆกันเลยดีกว่าคือภาพ นี้ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพนี้เลยนะคะภาพที่ควรปฏิบัติค่ะ เรามาดูรูปภาพรูปสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังโยนลูกบอลกันเห็นไหมคะ ภาพแรกค่ะเด็กผู้ชายโยนให้เด็กผู้หญิงรับ หลังจากนั้นผู้หญิงรับเสร็จก็โยนให้เด็กผู้ชายนะคะ และอีกรูปภาพหนึ่งคือ โยนลูกบอลเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเล่นกันโยนลูกบอล ขวางหน้ารถเห็นไหมคะเด็กๆคิดว่า ภาพไหนคือภาพที่เด็กควรปฏิบัติในการเล่นคะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยดีกว่าคือภาพ นี้ค่ะ เด็กๆระบายสีภาพนี้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นและถ่ายรูปส่งการบ้านให้ครูสองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูสองขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ